สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เอานี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับใน IG หรือว่า Instagram นั่นเองนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วมียอดไลค์น้อยนะครับเลยอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็มายืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่2ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับหรือถ้าใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนะครับและยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างเนี่ยสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเรามาดูที่ด้านบนตรงนี้จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับเรามาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มไลค์หรือว่าถูกใจในนี้นะครับคุณผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับเราก็เลือกมาที่ถูกใจรับประกัน30วันนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการนะครับจะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับก็จะมีความเร็วนะครับแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้กลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับแล้วก็มาที่โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์แล้วคัดลอกลิงก์นะครับของโพสต์โดยการกดที่3จุดตรงนี้นะครับแล้วกดคัดลอกลิงก์นะครับแล้วกลับมาที่เว็บไซต์แล้วก็นำลิงก์โพสต์มาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่นะครับก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่100ไลค์นะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยค่าบริการนะครับเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเราพบด้วยคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับอันในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมาแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูนะครับว่าลิงก์โพสถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ อันในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับแล้วเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอะไรยังไม่รู้วิธีการเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นี่ครับ อันในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเลือกนะครับหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับอันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารเลยนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำอยู่ที่1 บาทเองนะครับต่อมานะครับช่องทางที่ 2 จะเป็นช่องทางอ่างเปา Wallet นะครับช่องทางที่ 3 ก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับก็จะมีหลายช่องทางนะให้เราเลือกใช้งานนะครับและช่องทางที่ 4 ก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับอันนี้ช่องทางนี้นะครับก็สามารถเติมได้ถึง 2 สกุลเงินก็จะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์นะครับตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับและช่องทางสุดท้ายนะครับจะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับและในทุกช่องทางนะครับเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดไลค์นะครับอยู่ที่ 69 ไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะไปดูยอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตัวนี้ยอดไลค์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง 251 ไลค์กันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีขึ้นเกินมาด้วยนะครับก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับก็แถมให้เรามาเยอะเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดไลค์ขึ้นกันมาแล้วนะครับก็กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับเรามากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้คุณผู้ชมก็อย่าตาค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับ แล้วหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับและเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อมินตรงนี้กันเลยเขาก็จะมีเราเลือกติดต่อมิน2ช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อมินกันได้นะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้นะผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้าไปใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ